ปั๊มเบรกบนเนี่ยเวลากำแล้วมันจมจุ๊บไปเลย กำหายกำหายเนี่ย อันเนี้ย มันมีรั่วกับไม่รั่วนะครับมันมีรั่วกับไม่รั่วนะครับ ปั๊มเบรกบนนะครับปั๊มเบรกบนนะมือเบรกเบรกข้างขวาเนี่ย เบรกดิสหน้าเนี่ยเวลามันรั่วนะครับเวลามันรั่วเนี่ยมันซ่อมได้นะครับมันมีชุดซ่อมนะครับ มันมีชุดซ่อมซ่อมได้นะครับ สวัสดีครับช่างบารมีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับเข้ามาแล้วฝากแชร์หนึ่งครับใครที่เข้ามายังไม่ได้แชร์ผมฝากแชร์แล้วพิมพ์มาบอกผมนิดนึงว่าอาจารย์ผมแชร์แล้วนะครับแชร์เข้ากลุ่มก็ได้ครับแชร์ไปที่ไหนก็ได้ครับ ฝากนิดนึงนะครับแชร์ไปให้ไกลที่สุดนะครับสุดขอบฟ้าเลยครับ สวัสดีสวัสดีครับช่างกาช่างกามาแล้วอาจารย์ปุ้มช่างกามา สวัสดีสวัสดีครับอาจารย์ปุ้มคิดถึงนะครับสวัสดีทุกคน นะครับวันนี้เราก็ เรื่อยๆครับพรุ่งนี้ผมเข้าเวรก็อยู่ดึกได้ <laughs> นะครับอยู่ดึกได้ครับเข้าเวรอยู่ดึกได้นะครับ นะครับชุดซ่อมปั๊มเบรกบนนะครับปั๊มเบรกบนวานมันรั่วนะครับขอบคุณมากเยี่ยม เยี่ยมมากช่างบารมีเยี่ยมมากนะครับสุดยอดสุดยอดนะครับขอบคุณมากช่างกาเยี่ยม นะครับเป็นลูกศิษย์ที่น่ารักมากทุกคนเลยนะครับเป็นเป็นนักเรียนที่น่ารักมากเลยครับเป็นพี่ๆน้องกันเนอะอยู่แบบพี่น้องนะครับผมเป็นผู้ให้นะครับทุกคนก็เป็นผู้ให้เหมือนกันนะครับ ให้ใจครับผมให้ใจแล้วผมให้ใจทุกคนเนาะให้ใจให้ทุกคนมีความรู้นะครับทุกคนก็ต้องให้เหมือนกันนะตอบแทนนะครับตอบแทนคนอื่นนะไม่ตอบแทนผมแบ่งกันแบ่งกันนะครับ ชุดซ่อมปั๊มบนนะครับชุดซ่อมปั๊มบน เวลามันรั่วนะครับ มันรั่วเนี่ยก็คือมันรั่วนะต้องบอกก่อนว่าไงลูก แหมมันมาอีกแล้วไอ้นี่ นะครับ พยายามจะมาขัดจังหวะเนาะเนาะเนี่ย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 ขัดจังหวะนี่เขาจะมาเล่นด้วยนะครับแมวโรงเรียน นี่เขาจะมาเล่นด้วยแมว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 นะครับนี่ เห็นเปล่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนี่เห็นปะ อันนี้คือคนที่เคยเล่นแล้วนะครับเคยเล่นกับเขาแล้วก็จะรู้จำได้นะครับ เขาจะชอบมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนเวลาผมอยู่เนี่ยมาป้วนเปี้ยนนะครับ อันนี้ชุดซ่อมเนี่ย ปั๊มเบรกบนเนี่ยเวลากำแล้วมันจมจุ๊บไปเลย กำหายกำหายเนี่ย อันเนี้ย มันมีรั่วกับไม่รั่วนะครับมันมีรั่วกับไม่รั่วนะครับจดนะ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของชุดซ่อมปั๊มเบรกบนนะครับปั๊มเบรกหน้านะที่อยู่ข้างบนแฮนด์นะครับ มือขวานะครับเวลากำไปแล้วเนี่ยมันจมนะครับมันจมนะครับแล้วเบรกไม่อยู่ มันมีทั้งรั่วกับไม่รั่วนะครับ รั่วก็คือว่ามันจะต้องมีน้ำมันเบรกไหลลงมาหยดนะครับ หยดอยู่ตรงตรงข้างล่างเนี่ยข้างใต้เนี่ยอาจจะโดนชุดสีนะครับชุดสีอาจจะโดนน้ำมันเบรกกัดนะครับน้ำมันเบรกเนี่ยคือ มันไม่ถูกกับชุดสีนะครับไม่ถูกกับสีนะครับมันมีเคมีสารนะครับ ที่มันไม่ถูกกันนะครับพูดง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเบรกมันหยดโดนชุดสีโดนสีรถของรถเรารถลูกค้ามันจะเห็น ชัดเลยครับ มันจะเห็นชัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือมันรั่วอันนี้คือเกี่ยวกับตรงปั๊มด้านบนนะแต่ถ้าเกิดมันกำและจมเนี่ยมันอาจจะไม่รั่วตรงนั้นก็ได้อาจจะไปรั่วตรงด้านล่างก็ได้ปั๊มล่างก็ได้เพราะนั้นเราต้องใช้สายตาเนี่ยดูระหว่างตั้งแต่ปั๊มล่างถึงปั๊มบนเลยครับมันจะมีสายด้วยนะครับสายสายเบรกด้วยนะครับสายด้านเบรกด้วย เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูนะครับตั้งแต่ปั๊มล่างนะครับตั้งแต่ล้อเนี่ยครับจานดิสเนี่ยนะครับจนมาอยู่ข้างบนเลยว่ามันมีน้ำมันเบรกไหลหยดเลอะเทอะไหมนะครับหรือมันรั่วตรงไหนไหมนะครับอันนี้คือถ้ามันรั่วนะ แต่ถ้ามันไม่มีนะครับถ้ามันไม่มีเลยนะครับมันอาจจะน้ำมันเบรกหมดนะครับ หมดคืออะไรมันไม่ได้หมดทั้งทั้งหมดนะครับมันอาจจะหมดคือไม่พอขึ้นมาบนปั๊มนะครับชุดบนนะครับ น้ำมันเบรกอาจจะยุบตัวลงไปนะครับทำให้เวลาเรากำเบรกเนี่ยมันมีแต่อากาศ นะครับลูกสูบเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ มันไปดันแต่อากาศนะครับไม่มีน้ำมันเบรกนะครับเพราะนั้นในปั๊มเบรกนะครับจะต้องมีน้ำมันเบรกนะครับ มันจะมีแต่อากาศไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชุดบนเนี่ยถ้ามันรั่วนะครับมันจะมีน้ำมันเบรกไหล มันจะไหลมาเปิดเลอะเทอะนะครับเราจะเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับหรือถ้าถ้ามันรั่วในสายเนี่ยแล้วแต่ก็ต้องรื้อดูนะครับแต่ถ้ามันไม่รั่วคือน้ำมันเบรกมันยุบตัวนะครับมันยุบตัวได้ยังไงนะครับมันยุบตัวได้เพราะว่าผ้าเบรกนะครับผ้าเบรกเนี่ยมันอาจจะใกล้หมดนะครับ พอผ้าเบรกใกล้หมดนะครับมันเหลือแต่แผ่นเหล็กนะครับพอลูกสูบเคลื่อนที่ออกมาเยอะนะครับน้ำมันเบรกที่อยู่ข้างบนมันก็ยุบตัวลงตามลูกสูบนะครับแต่พอเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ดันลูกสูบกลับปื๊ด น้ำมันเบรกมันก็เคลื่อนที่เคลื่อนที่นะครับขึ้นนะครับกลับไปเหมือนปกติทำให้เบรกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่รั่ว อย่าไปเติมน้ำมันเบรกเลยนะครับให้ดูผ้าเบรกก่อนนะครับ ให้ดูผ้าเบรกก่อนนะครับแล้วทำการเปลี่ยนผ้าเบรกถ้าผ้าเบรกหมดนะครับหรือใกล้หมดนะครับแจ้งลูกค้าว่ามันเกิดจากผ้าเบรกใกล้หมด นะครับอันนี้คือสองกรณีนะครับถ้ามันรั่วคือเราจะเห็นว่ามันรั่วก็แก้ไขชุดซ่อมนะครับเปลี่ยนได้นะครับมีชุดซ่อมเปลี่ยนได้นะครับอันนี้คือชุดซ่อมมันนะเปลี่ยนได้นะครับมีซ่อมนะครับมีอะไรนะครับถ้ามันไม่รั่วนะครับแล้วดูผ้าเบรกผ้าเบรกมันใกล้หมดก็แจ้งลูกค้าเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับแล้วพอเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่น้ำมันเบรกก็จะกลับมาเหมือนเหมือนเดิมปกตินะครับทุกคนเข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจมาครับ